วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Dandy's World อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนะครับผมในอัปเดตครั้งนี้มีอีเวนต์วันคริสต์มาสนั่นเอง คือในรอบนี้เนี่ยนะครับผมขอแสดงความเสียใจสำหรับคนที่อยากจะมาเก็บตูนตัวใหม่นะครับผม ซึ่งมันไม่มีครับ อ่ะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเลย มันไม่มีจริงๆเดี๋ยว น่าเสียดายมากๆเลยที่ผมเก็บตัวตูนในอีเวนต์คริสต์มาสครบทุกตัวแล้วนะครับผมมันก็เลยไม่มีแล้วนะ โอเค แต่ในข้อเสียที่ไม่มีตัวใหม่ก็ยังมีข้อดีอยู่นิดนึง skin โคตรเยอะนี่แหละข้อดีมันอ่ะเดี๋ยวดูดินะ อ่ะนี่ skin 1 2 3 4 5 6 7 8 9 skin ใหม่ประมาณ 9 อัน อ่ะแล้วก็มีสติกเกอร์อีก 8 อัน เก็บตาเลือกอะ แค่นี้ไม่พอ ดูดิ game pass ใหม่ skin นี่อย่างเท่ดู มี skin ใหม่อีกกี่ตัว 1 2 3 4 5 5 แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่น่าเสียใจสุดๆเลย ค่าเงินที่คุณเก็บในอีเวนต์คริสต์มาสก่อนหน้านี้เนี่ย มันหายหมดเลย คือที่ผมเก็บประมาณ 20,000 กว่าหรือ 30,000ละ หายเกลี้ยง ผมจะเก็บหาป้าแสงเหรอ 2-3 หมื่นฮะ ผมก็คิดว่าอีเวนต์คริสต์มาสน่าจะเอามาใช้ต่อได้สรุปผู้พัฒนาเหลี่ยมลบแม่งหมดเลย ดูเหลือศูนย์ต้องเก็บใหม่ สุดยอด แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนี่ ไอ้ตรงกล่องของขวัญตรงนี้ กดเข้ามา มันจะให้เรามารับเจ้าตัวของค่าเงินวันคริสต์มาสใหม่ ดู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 เรารับ กดรับยังไงวะ <laughs> กดรับไงอ่ะ อ๋อ ต้องรับพรุ่งนี้ วันนี้รับไม่ได้ วันนี้วันที่13พรุ่งนี้วันที่14ต้องรับอันนี้ <laughs> คุณก็นึกว่าวันนี้วันที่14แหม แล้วก็มี quest ด้วย กดเตียนี้ quest ใหม่ นี่ดูเราสามารถมาดูได้ว่า quest มันให้เราทำอะไร มีอีกอย่างหนึ่งทุกตัวที่อยู่ในอีเวนต์คริสต์มาสถูก buff ฮะ ตัวคริสต์มาสเนี่ยจะมีทั้งหมด4ตัว อย่างแรกลูดี้ครับ ลูดี้เนี่ยนะครับ น่าจะถูก buff หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ มัน buff หรือเปล่าวะ ปกติ cooldown มันเท่าไหร่25 วิหรือ23 วิ ไม่รู้จำไม่ได้ ลืมไปแล้ว ไม่ได้เล่นนานมาก ไอ้เจ้าลูดี้เนี่ย ต่อไปจินเจอร์ ไอ้ห่าเนี่ยถูก buff มาโหดมากแล้ว OP สุดๆเลย คือผมยังไม่ได้เล่นหรอกนะครับ แต่เห็นว่าใน TikTok ที่ผมไปดูมาเนี่ยคือคนที่เล่นเนี่ยคือแบบ OP มาก เดี๋ยวดู skill นะ ปกติมันจะต้องใช้เลือดหนึ่งหัวใจใช่ไหมเพื่อ heal คนอื่นใช่ไหมโอเคแล้วดูนี่นะ skill ของมันถูกปรับ จากที่ต้องใช้หัวใจเนี่ย มันจะใช้เป็น100เทปแทน100เทปในการ heal เพื่อน cooldown 100 วินาทีเหมือนเดิม cooldown น่าจะเหมือนเดิม โอเค ซึ่งครั้งนี้เราไม่เสียหัวใจของตัวเอง เราจะเสียเทปแทน แต่เมื่อเรามีจินเจอร์มากกว่า1ตัวเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะไอเทปเนี่ย คือจะปกติที่เราใช้ 100 ใช่ไหมมันจะเพิ่มเป็น 150 แต่ถ้ามี Ginger ตัวหนึ่งมันจะเพิ่มเป็น 200 Ginger ตัวหนึ่งมันจะเพิ่มเป็น 250 โอ้ <laughs> โคตรเยอะเลยคราวเนี้ยโอเค แล้วก็ cooldown เพิ่มขึ้นด้วยอีก 30 วินาที ก็คือมี Ginger ตัวเดียว cooldown 100 วิ Ginger มี 2 ตัว cooldown เป็น 130 วิ Ginger มี 3 ตัว cooldown เป็น 160 วิ อะไรประมาณนั้นนะฮะ ทุกคนน่าจะรู้เนาะโอเค ต่อไปน่าจะโคฟไอตัวนี้เลยโอ้โหตัวนี้เท่สุดๆผมชอบมาก แต่ข้อเสียแม่งสกัดเครื่องช้าไปนิดนึง โอเค ไอ skill ตัวนี้เนี่ย เปลี่ยนครับ ถูก buff ขึ้นมา โหดพอสมควรเลย อ่ะดูนี่ ปกติเนี่ย เราจะสามารถกด skill เนี้ยได้รอบละหนึ่งครั้งต่อชั้นเท่านั้นเองทำไมถึงรอบละชั้น เพราะว่าปกติเนี่ยไอ้เจ้าโคเนี่ย มัน cooldown เนี่ยอยู่ที่100วินาทีเลย ต่อการกด skill หนึ่งครั้งอะแม่งโคตรเยอะ แต่ตอนนี้นะถูกปรับเป็น 30 วินาทีแทนนะโอ้โหเป็นการ buff ที่โคตรดีเลย คือมันจะทำให้เรากด skill ได้เร็วมากขึ้น เยอะโคตรโคตรเลยทีเดียว ต่อไปตัว main character ตัวเด็ดของเราโบบิสไอตัวนี้เนี่ยนะครับผมเป็นตัวที่เก่งในอีเวนต์คริสต์มาสโคตรและก็อยากได้มากตอนช่วงแรกๆที่คริสต์มาสเข้ามา มี skill สอง skill ถูก buff เข้ามา นี่ skill เอาไป skill นี้ก่อน ปกติไอ้ skill นี้เนี่ย เมื่อเราแปลงร่างเป็นกล่องเนี่ยนะครับ เราจะไม่สามารถดู cooldown ของกล่องได้ แต่ตอนนี้จะถูก buff ให้เราดู cooldown ได้นั่นเอง ก็คือ cooldown มันจะขึ้นบนกล่องเลยอะเป็นสีเขียวๆอะนะเผื่อใครไม่รู้ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น skill passive นะครับ หรือ skill ไอวงของโบเบตนั่นเอง ไอวงของมันเนี่ยนะครับผมก็คือมันจะทำอะไรเนี่ย อ่านมันเล็กเกินอ่านไม่ออก โอเคจะอธิบายสั้นๆก็คือ เมื่อเราไปยืนตรงวงของเธอเนี่ย มันจะทำให้เรา regen stamina เร็วขึ้น 50%แล้วก็จะทำให้เรามี 25% speed boost นะครับ เป็นเวลา 5 วินาที ก็คือเมื่อเราไปยืนปุ๊บเนี่ย เราจะได้ 25% speed boost เลย เราจะวิ่งเร็วขึ้นนั่นแหละนะครับ แล้วก็ stamina เราเนี่ยจะเพิ่มเร็วขึ้น 50%นะครับ คือเก่งโคตร ไอตัวนี้เก่งกว่าเดิมอีก แต่ข้อเสียแม่งสกัดช้านิดนึง แม่งสกัด 2 ดาวจะรั่ววิเตสโบเบตฮะ ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งให้ แม่งโดน nerf <laughs> แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งผมลืมพูดไป map ในที่เราเข้าไปเล่นอะนะครับ มันจะมีบางช่วงที่เป็น map ที่เป็นพื้นที่มันเป็น <laughs> น้ำแข็ง ซึ่งค่อนข้างที่จะแย่พอสมควรไอ้พื้นน้ำแข็งนั่นอ่ะ มันทำเราลื่น เราลื่นแล้วแม่งดี Twisted อย่างยากเลยนะครับใครไม่รู้ก็ลองไปเล่นกันดูได้เผื่อจะเจอนะฮะ ผมไม่รู้ว่าผมมาพูดแค่นี้แหละ แล้วก็ map ล็อบบี้เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่หรือเก่าวะแบบเดิมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ โอเค น่าจะถูกเปลี่ยนหรือเปล่า ไม่หรอกมั้ง ลืมอ่ะ อันนี้ลืม อันนี้ลืมจริง โอเค ก็ลาก่อน ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ